สนับสนุนโดย สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม จา สิงห์ชัยได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่สิถ่า ได้ข่าวว่าซิงเกิลนี้ปล่อยออกมาเป็นแบบ music story ด้วย จะเป็นยังไงให้เจ้าตัวเขาเล่าให้ฟังกันค่ะ
เพิ่งปล่อยเพลงครับ เพลงสิถ่านะครับ เป็นเวอร์ชั่น story music story นะครับ คือหน้าผมเป็นโปรดิวเซอร์ผมเองครับน้าไผ่
อือฮึอือฮึ
ก็อยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้ มันเหมือนว่า ละครสั้นประมาณนี้ครับ ชื่อเพลงสิถ่าก็คือจะรอ
อืม อือฮึ
ก็คือคอนเซปต์คำว่าจะรอ ไม่ว่าคุณจะไปมีใคร ไม่ว่าคุณจะไปมีคนใหม่ อะไรก็ช่าง เราก็ยังจะรอคุณเหมือนเดิมนะ อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เป็นเพลงเร็วเพลงแรกของผมในไทดอลนะครับ
อือฮึ
ซึ่งคนแต่งคือพี่เต้ยไมค์ทองคำ ผมมีความคิดแบบนี้พี่ ผมอยากมีเพลงเร็วเป็นของตัวเองบ้าง
อือฮึอา
แล้วเพลงเนี้ยพี่เต้ยส่งมาให้ผมนานแล้ว ผมบอกว่าพี่ผมชอบเพลงนี้ไอ้ผมมาเพลงนี้
อะฮะ อืม
แกก็บอกว่า เอ้ย งั้นมึงเอาไปเลย พี่ไม่คิดตังค์หรอก ผมก็เลย ถ้าเราจะเอามาทำมันก็ไกลๆ ถ้าไม่ให้ตังค์แกมันก็แปลกๆ งั้นก็เลยว่าบอกน้าว่าน้าจะมีเพลงนึง
อะฮะ
เพลงสิถ่าของพี่เต้ยแต่ง ก็เลยให้แกฟัง
อะฮะ
โอเค งั้นก็เลยให้น้าคุยกับพี่เต้ยครับ ที่แรกพี่เต้ยแกบอกจะไม่เอา ผมเลยว่า เอ้ย พี่มันอยู่แกรมมี่ งั้นพี่ก็เซ็นสัญญาเป็น เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องขายขาดนะครับพี่ ซึ่งทางแกรมมี่เขาก็ให้โอกาสว่า เอ้ย ทีแรกมันเป็นแค่2เพลงนะพี่ อยู่ดีได้เป็น 3 ก็เลยเอาเพลงเร็วมาใส่อีกเพลงนึง
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยเป็นเพลงพี่เต้ยนี่ครับ คำร้องที่พี่เต้ยร้องมา โอ้โห ร้องเพราะมาก เป็นคนที่ร้องเพลงดีมาก
อืม
ร้องไกด์มาดีมาก ผมไม่คิดว่าผมจะร้องได้ขนาดนี้ พอไปร้องจริง ยังคิดอยู่ว่าทำนองมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราเปลี่ยน ก็เลยนำเพลงเนี้ยมาปล่อยเป็นเพลงแรก เพราะว่าอีก2เพลงข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวต่อครับ
เห็นแบบนอกจากจะเป็นเพลงเร็วแล้วมีท่อนแรปด้วย
ใช่ครับ คือจริงๆมันไม่มีครับ มันว่างเกินไปครับ
ครับ
ก็เลยคุยกับพี่เต้ยว่า เฮ้ย พี่เราจะทำยังไงดีนะ ให้มันตรงกลางมันไม่ว่าง
อือฮึ
ให้มันไม่ธรรมดา ก็เลยบอกพี่เขาว่า
อือฮึ
ไอ้ผมอยากแรปไส้มือนี่
อือฮึ
คือคิดสดๆ ประมาณ 5 นาทีแล้วก็ใส่เลยครับ 15 นาทีก็เสร็จ ต้องบริหารปากดีๆนะครับ ไม่บริหารปากนี่คือร้องไม่ทัน ร้องไม่เป็นคำเลย
อือฮึ
ขนาดร้องในห้องอัดยังไม่เป็นคำเลย มันจะมีท่อนที่ ไอ้ยังสิท่าแบบนี้คือเก่า ใจยังคงคัก ใจยังคงฮักและคิดฮอดแต่คนเก่า สมองมันจากเรื่องเจ้าอยากย้อนเวลาไปในมื้อเก่าๆ ในวันที่มีแค่เฮา ในวันที่บ่มีเขา ขับรถไปเบิ่งหมอลำใจแสนอาหารตอนวันเสาร์ อันนี้คือเร็วมาก แล้วแบบ
อืม
ปากนี่คือผม ขนาดผมร้องเองผมยังร้องไม่ทันเลยนะ ผมยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเราไปถ่ายรายการเราจะร้องยังไงวะเนี่ยแต่ก็เป็นความท้าทายดีครับ
อืม อือฮึ
ขอบคุณนะที่เป็นโปรดิวเซอร์ผม ขอบคุณนะที่ให้โอกาสผมมาตลอด ขอบคุณพี่ๆทีมงานช่วยกันทำเพลงนี้ออกมา ขอบคุณพี่เต้ยที่แต่งเพลงให้ผม
อือฮึ
คุณอาจารย์เต้ยที่ทำดนตรีให้ผม ขอบคุณแฟนเพลงที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอฝากพ่อพี่น้องครับ ขอฝากเพลงสิถ่า ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำนะครับผม สามารถติดตามได้ที่นะครับช่อง YouTube ไทดอล มิวสิค ครับ หรือว่า Facebook ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ชื่อสุภชัยช่วยสุขครับ IG ก็จา สิงห์ชัย TikTok ก็จา สิงห์ชัยครับ หรือว่าถ้าอยากเจอตัวจริงก็มาเจอกันที่ร้านลาบคนบ้านเดียวกันครับผม
ไปค่ะ ใครอยากไปหาหนุ่มจาตัวเป็นๆ แวะได้เลยที่ร้านลาบคนบ้านเดียวกัน ย่านแยกลำกระโหลก รามอินทรา 109 นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย